สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซี Tuu เล่าเรื่องผ่านไพ่กับ topic หัวข้อที่ว่าเดือนกุมภาพันธ์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ นี่ก็เป็นการดูโดยรวม ไม่ได้เป็นการดูส่วนตัวนอห้ามอินห้ามดราม่าแล้วอย่างหนึ่งช่องบิ๊กboutoo เปลี่ยนชื่อเป็นช่องยิปซี Tuu แล้วนะคะ มันเรียกง่ายค่ะ แล้วก็ทีนี้เราก็มาดูกันว่าชาววันพฤหัสเป็นยังไงบ้าง ค่ะ ก็ชาวกองวันพฤหัสนะคะ สิ่งที่คุณเคยวุ่นวายยุ่งยาก ความคิดสเปะสปะที่ลนหรืออะไรก็ตามในอดีตที่ผ่านมาหรือก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะเริ่มลงตัวแล้วว่า มันจะเกิดความมั่นคงในด้านจิตใจขึ้น เกิดความมั่นคงในด้านความคิดขึ้นว่า คุณจะต้องทำยังไงต่อไป สิ่งที่คุณทำมาเนี่ย ก่อนหน้านี้มันกำลัง จะส่งผลสิ่งดีๆกำลังค่อยๆเติบโตถึงมันจะช้านิดนึงนะแต่มันก็มั่นคงแล้วก็มีความประสบความสำเร็จสูงที่รออยู่ในวันข้างหน้าค่ะ อย่างเช่น เหมือนกับคล้ายๆคนที่ปลูกต้นไม้อะเมื่อเราลงปุ๋ยลงต้นไม้ลงน้ำลงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็เฝ้ารอระหว่าง ที่มันเติบโตที่จะออกดอกออกผลให้เราค่ะ คนที่ใจร้อนเนี่ยก็น่าจะหันมาปลูกต้นไม้นะจะได้ใจเย็นขึ้นอันนี้นอกเรื่องอีกแล้ว สำหรับชาวกองวันพฤหัสค่ะรวยเลิศเชิดหยิ่งอยู่แล้วอะค่ะสวยรวยเลิศเชิดหยิ่งและสามารถอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองไฟได้ด้วยตัวคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องพึ่งพาใครมากนะคุณสามารถจัดการงานของคุณได้เองหมดเลยอะค่ะ เรื่องการงานสำหรับคนวันพฤหัสที่รอมานานที่ไม่รู้ว่าที่คิดจะทำอะไรในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคุณจะรู้ว่าคุณต้องทำยังไงแล้วสิ่งงานที่คุณวางแผนไว้ที่คุณคิดจะทำเนี่ยมันจะออกดอกออกผลให้คุณแล้วอะค่ะ แต่มันอาจต้องใช้ระยะเวลาในการเฝ้ารออย่างสงบนิ่งคุณอย่าเพิ่งลนหรืออย่าไปเร่งอะไรมันมากมาย งานที่คุณ ลงทุนไปแล้วที่คุณทำไปแล้วกิจการไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันกำลังจะออกดอกออกผลให้กับคุณเก็บได้เก็บเกี่ยวอะค่ะให้เชื่อความรู้สึกของตัวเองนะคะว่ามันต้องไปได้ดีอะค่ะเนี่ยค่ะแต่คุณอย่าเพิ่งทะเลาะกับตัวคุณเองก่อนนะคะและอีกอย่างหนึ่งสำหรับชาวกองวันพฤหัสแนะนำอีกอย่างหนึ่งค่ะการปล่อยกู้ปล่อยดอกนี้หยุดเลยนะคะอาจจะไม่ได้คืนหรืออาจได้คืนช้ามากมากเลยค่ะ ก็ให้ระวังตรงนี้นิดนึง เรื่องการปล่อยกู้หรืออะไรอย่างเงี้ยให้ระวังนิดนึงนะคะ ให้คุณทำงานที่จะแนะนำว่าชาววันพฤหัสเนี่ยถ้าคุณมีกิจการหรือ มีอะไรที่ทำเป็นนายของตัวเองคุณมาถูกทางแล้วอะค่ะหรือเป็นงานที่เป็นจ็อบอย่างเช่นการทำทัวร์ตอนนี้มันก็หยุดไปแล้วอะเนาะเป็นงานที่อิสระในตัวคุณเองอะที่คุณไม่มีนายเนี่ยจะดีมากเลยอะค่ะแต่ไม่ได้บอกให้ลาออกจากงานนะ คนที่มีงานประจำอยู่แล้วเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลอะไรใดๆเลยสำหรับชาวกองวันพฤหัสคุณมีงานของคุณที่ดีอยู่แล้วอะค่ะเพียงแต่มันใช้ระยะเวลานานหน่อยที่เจ้านายเนี่ยจะได้เห็นผลงานของคุณแต่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะให้เชื่อตัวเองเชื่อลางสังหรณ์ตัวเองนะคะ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยคุณก็มีฐานการเงินที่ดีมีทุนเดิมอยู่แล้วแล้วต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ฐานการเงินคุณก็จะดีขึ้นกว่าเก่าอีกเห็นไหม9เหรียญเป็น10เหรียญในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยค่ะแล้วคุณอาจจะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณ นับถือหรือได้จากความฝันของคุณก็ได้ จะมาบอกกล่าวกับคุณประมาณนี้ค่ะแล้วคุณก็อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนแปลงหรือลาออกจากงานอะไรมากมายนักเหมือนกับว่าช่วงนี้งานของคุณเนี่ยคือคุณต้องเฝ้ารอดูผลของงานที่คุณต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวผลของมันค่ะค่อนข้างไปได้ดีแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะให้เชื่อตัวเองนะอย่าเพิ่งใจร้อนนะอย่าเพิ่งรีบรนอะไรต่างๆนะคะสิ่งดีๆเรื่องการงานเนี่ยของคนการงานการเงินของคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวอะค่ะให้เชื่อลางสังหรณ์เหมือนกับว่าให้คุณเนี่ยอยู่กับตัวคุณเองและให้คุณมีความ สงบบางคนคุณนิ่งแต่คุณไม่สงบนะแต่ให้คุณมีความสงบแล้วฟังเสียงข้างในของคุณแล้วคุณจะรู้ว่าคุณต้องทำยังไงต่อไปอะค่ะ ประมาณนี้เลยสุขภาพก็แข็งแรงดีอะค่ะก็ ไม่เป็นอะไรมากแต่ก็ให้ระวังพวกโรคภูมิแพ้อากาศต่างๆมันเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย ก็ระหว่างนี้ก็ พักผ่อนให้เพียงพอก็ไม่มีอะไรร้ายแรงอะค่ะแค่บอกให้พักผ่อนแล้วก็ ทำอะไรให้มันเป็นเวลาบ้างก็แค่นั้นเองเนี่ยกลางคืนไม่ค่อยชอบนอน ประมาณนี้ค่ะก็ พักผ่อนบ้างนะคะ สุขภาพไม่มีอะไรร้ายแรงอะค่ะ ก็เพียงแต่ว่าถ้ามีก็อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอาจจะเดินชนโน่นชนนี่มีดบาดอะไรก็ตามเรื่องส่วนเรื่องความรักคุณจะอยู่ตัวคนเดียวก็ได้หรือคุณจะมีคู่ก็ได้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าต่างคนต่างจะเป็นอิสระแล้วก็เคารพพื้นที่ส่วนตัวของต่าง คนมากขึ้นนะคะของต่างฝ่ายมากขึ้นส่วนเรื่องคนที่จะอยู่คนเดียวก็ได้หรือจะมีคู่เนี่ยก็ในนี้ก็ยังไม่ได้ระบุมาก็ทุกอย่างก็ปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติเนาะเพราะในนี้มันขึ้นมา The Judgment อ่ะก็ คบถ้าเราสบายใจเราก็คบดูไปก่อนเราอย่าเพิ่งปักหลักว่าใช่หรือไม่ใช่อะค่ะสำหรับชาวกองวันพฤหัสนี่ดีนะคะมีไพ่ครู มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคุ้มครองอยู่ค่ะตามความเชื่อของแต่ละคนนะคะสำหรับคนบางคนแล้วก็มีเซนส์ที่แม่นมาก มีสัมผัสที่6หรือว่าอะไรประมาณเนี้ยฝันแม่นหรือมีลางบอกเหตุที่บอกได้แม่นมากค่ะถ้าคุณอยากรู้อะไรก็แนะนำนิดนึงว่าสำหรับชาววันพฤหัสทำจิตใจให้สงบแล้วก็อยู่กับตัวเองดูแล้วก็อย่าฟุ้งซ่านให้มากนักแล้วคุณจะรู้สิ่งต่างๆมันจะมีคำตอบขึ้นมาอยู่ในตัวคุณเองอะค่ะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวกองวันพฤหัสเนาะทีนี้เรามาดูไพ่แนะนำกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมีอะไรที่น้อง Angel Answer จะแนะนำบ้างเนาะ โอ้ it's up to you ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยให้คุณอย่าคิดมากเกินนะคะตัวเนี้ยให้คุณชะลอถึงคุณหยุดนิ่งแต่ทุกอย่างมันไม่ได้แปลว่าหยุดนิ่งนะคะมันก็ยังเติบโตของมันไปอะค่ะโว้เนี่ยให้เชื่อสัญญาณสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณโอ้สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ Big Happy Change ให้คุณนิ่งแล้วก็สงบแล้วคุณจะรู้คำตอบสิ่งต่างๆให้ดูสัญญาณลางบอกเหตุต่างๆเนี่ยค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีขึ้นความสุขกำลังรอคุณอยู่อะค่ะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็ตามนี้เนาะ ก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ